จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันต่อนะคะสำหรับสูตรการคำนวณจ้ะสำหรับวันนี้นะคะขอแนะนำการคำนวณหลักหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ หลักหน่วยบนแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศ 63นะคะขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณโดยกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามารับการคำนวณสูตรด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะ เอาหลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะบวกสองบวกหนึ่งบวกสามเราจะคำนวณหาตัวเลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะสามตัวเลขนะคะสำหรับเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะ เรามาคำนวณโดยกันนะคะหลักพันเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองได้สามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด จ้ะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเจ็ดเจ็ดสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะ เลขสี่ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกเจ็ดเจ็ดสี่ สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ สิบสี่บวกสองนะคะสิบหกได้เลขเด่นหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นนะคะเลขหกเลขเจ็ดและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนสอง สอง เจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสอง สอง เจ็ด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักพันเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสามได้เลขเด่นสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณ ขอโทษนะคะสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะ จะพูดไปการคำนวณเดินบนสำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้นะคะเลขสามเลขสี่และเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนสี่ศูนย์สามเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสี่ศูนย์สาม สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันนะคะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่ได้ตัวเลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นเลขสี่เลขห้าและเลขแปดผลออกสามตัวบนเก้าสามแปดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหลักหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร สามตัวบนนะคะออกเก้าสามแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลขห้า ห้าบวกแปด สิบสาม สิบสามบวกศูนย์ก็สิบสามนะคะสิบสามบวกสอง สิบห้าได้เลขเด่นห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสามได้เก้าสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสี่ สี่ หก สำหรับการคำนวณสูตรหลักหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้เลขเด่นนะคะเลขห้าเลขหกและเลขเก้าผลออกสามตัวบนสี่ สี่ หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกสี่ สี่ หก เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักพันเลขสาม สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกสี่ สิบสาม สิบสามบวกสองนะคะสิบห้าได้เลขเด่นห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกสามได้เก้า สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนสามตัวบนนะคะออกศูนย์เก้าห้า สำหรับการคำนวณสูตรในงวดนี้นะคะหลักหน่วยบนคำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขเก้าผลออกสามตัวบนศูนย์เก้าห้าเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรสามตัวบนนะคะออกศูนย์เก้าห้า คืองวดวันที่นะคะสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะตัวเลขห้านะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตร สำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรใหม่นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งนะคะมิถุนายนพศ63สูตรคำนวณหลักหน่วยบนในวันนี้ทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง ได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามนะคะได้หกขอย้ำอีกครั้งนะคะ หลักพันเลขหนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่ได้สิบนะคะสิบบวกสอง สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หกนะคะ สำหรับผลออกเรารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณหลักหน่วยบนของเราในวันนี้นะคะทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขสองเลขสามและเลขหกนะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับแนวทางใหม่นี้นะคะ หลักหน่วยบนของเรานะคะคำนวณได้สามตัวเลขนะคะเลขเด่นเลขสองเลขสามและเลขหกนะคะ ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับสูตรคำนวณนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ